อันนี้ผัดหน่อไม้ใส่กุ้งเด้อพี่น้อง ก็สิอยากกินบ่ หน่อไม้เพิ่นเอามาจากต่างจังหวัดนะจ้ะ ก็เลยอยากแหม คันให้ซื้อเอานำตลาดตะลีก็บ่กล้ากินดอกค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองแหม เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นดองเองเนาะ บาดนี้ก็เลยคิดอยากค่ะ ก็เลยสิมาผัดใส่หมูสับนำ ก็พอดีในตู้เย็นก็มีกุ้งอยู่สองสามตัว ก็เลยหว่านใส่ไปนำเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ นะ ถ้วยมันแคบเนาะ ก็เลยเอาไว้คนละข้างเนาะ นี่ มักอยู่ค่ะ แต่ว่าแฮ่งต้องได้เอามาจากต่างจังหวัดจั่งสิกินนะค่ะ นี่ ผัดใส่หมู แล้วก็มีกุ้งแจมๆ เข้ามานำสองสามตัวเนาะค่ะ แล้วก็มีไข่ดาวแหน่เนาะค่ะเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ กินนำกันเด้อจ้ะเด้อ มากินนำกันจ้ะ ถ้วยมันแคบก็เลยอิงๆ ไว้ข้างๆ เนาะค่ะ ผัดฮ้อนๆ ค่ะ ผัดแห้งๆ ค่ะ มักแนวนี้จ้ะ มักกินจั่งซี้